สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ขนส่งช้างเผือกนะครับหรือว่าจะเป็นสถานีขนส่งแห่งที่หนึ่งของจังหวัด Chiang Mai นะครับซึ่งตอนนี้ซันก็จะเดินทางไปต่างอำเภอนะก็อันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศด้านข้างนะครับเนี่ยมาเยอะแยะมากมายซึ่งเขาก็จะมี รถไปแต่ละ พื้นที่นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปเดินดูนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินทางออกไป Chiang Dao แต่ว่าเขาก็จะมีแบบว่าหลายพื้นที่นะครับอันนี้คือฝั่งด้านซ้ายเดี๋ยวดูด้านซ้ายก่อนเนาะทางด้านซ้ายนี่อันนี้เป็นรถแดงก็คือปกติรถแดงไปสนามบินไปรถไฟไป อื่นๆนะครับเนี่ยบริการนำเที่ยวนะครับ แล้วก็พอเราเดินมาปุ๊บเข้ามาด้านในฝั่งด้านนู้นนะครับที่เห็นอยู่จะไป จอมทองนะครับนี่มีรถไปจอมทอง แล้วก็อันนี้เป็นบ้านกาดแม่วางนะครับ คันนี้จะเป็นแม่แตงนะครับ แม่แตงร่มใบ นะฮะ มะขามหลวงก็คือมีเป็นยุพราชช้างเผือกสันปะตองช้างเผือกนะครับ เนี่ยคิวรถมะขามหลวงลงวัวหนองเกิดไปหางดงไปสันป่าตองนะครับอันนี้ไปแม่ริมนะครับตอนนี้ฉันก็มาซื้อตั๋วแล้วครับมันเป็นรถ Chiang Mai ท่าตอน Chiang Mai ฝางนะฮะก็คือเที่ยวแรกอาจจะประมาณหกโมงเช้าเที่ยวสุดท้ายประมาณห้าโมงเย็นนะครับฉันซื้อตั๋วไปลงที่บขส Chiang Dao อยู่ที่สี่สิบหกบาทนะทุกคนเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยจุดเนี้ย เนี่ยรถคือสังเกตรถมันจะเป็นนี้เลย Chiang Mai ท่าตอน สีส้มๆอย่างนี้เลย ตอนนี้เรายังไม่ขึ้นนะเพราะว่ามันร้อน เดี๋ยวไปหาซื้อขนมซื้ออะไรกินก่อน ซื้อซื้อน้ำกินก่อนนี้มันมีแบบอุ้ยของกินเยอะแยะ ซาลาปงซาลาเปาอ่ะตอนนี้เป็นช่วงเวลาบ่ายสองอ่าได้ข่าวว่ายังไม่ได้กินอะไรเดี๋ยวหาซื้อขนมนมเนยเออไปกินไข่โอ้ยังเดี๋ยวเขาจะออกแล้วซื้อขนมไปกินดีกว่าเนาะ ซื้อขนมปังไปกินแทนดีกว่า ง่ายๆ ไม่ต้องแบบวุ่นวาย เนี่ยอันนี้เป็นอะไรอ่ะอันนี้ขนมปังหมูหยอง อืม อุ้ยเนี่ยขนมปังซาลาเปา กินซาร่าดีกว่า อ๋อกินโทษครับเอามีซาลาเปาไส้อะไรบ้างครับ
มีตอนนี้มีหมูครีมถั่วแดง
อ๋อเอาถั่วแดงสองลูกครับ แล้วก็หมูลูกหนึ่ง ใช่ครับ ขึ้นหน้าไปเรื่อยขึ้นหน้าไปเรื่อยเอาแค่นี้พอทุกคนคนเยอะ <laughs> นี่เลย เราว่าคือตอนนี้บ่ายสองสิบหกเราว่าคันนี้น่าจะออกบ่ายสามแน่เลยอะ พอเขาออกทุกชั่วโมงอะ เนี่ย Chiang Mai ฝางท่าตอน ระยะทางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง จริงๆก็อยากไปเที่ยวฝางไปเที่ยวแม่อายไปเที่ยวท่าตอนอยู่นะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกแบบเหมือนเหมือน เหมือนตอนที่มาก่อนหน้านี้เขาบอกว่าข่าวน้ำท่วมคือมันไม่ได้ท่วมเยอะนะแต่ว่ามันก็มีท่วมบ้างอะแม่อายท่าตอนน่ะฝางอะชัยปราการเนี่ยเขาให้เฝ้าระวังอยู่ก็เลยไปแค่ Chiang Dao พอ ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวรอรอรถเนาะ Chiang Mai โอ้ย พาไปเที่ยวไหนดีนะ หนูด้านข้างก็มีร้านข้าวเยอะแยะงงเลยงงเลยแล้วขึ้นมานั่งบนรถปุ๊บรถสตาร์ทเครื่องพอดีเลยเออออก ออกตอนบ่ายบ่ายสองอ๋อน่าจะบ่ายสองครึ่งนี่ รถ เตรียมตัวเดินทาง ไปที่ Chiang Dao กันนะครับ นะครับนะครับราคาสี่สิบหกบาทนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เอ่อเดี๋ยวกลับมาจากเชียง กลับมาจาก Chiang Dao ค่อยไปค่อยไปแบบอยากไปเนี่ยอยากไปจอมทอง ไปทุกคนตอนนี้บ่ายสองครึ่งออกเดินทางนะครับออกเดินทางไงแสงไงหนู <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เนี่ยมีแบบ Chiang Mai ฮอด ดอยเต่าให้หนุ่มดอยเต่าเจ้าเจ้าเจ้า ไปเดินทางแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ สถานีขนส่งช้างเผือกหรือว่า สถานีขนส่งแห่งที่หนึ่งนะครับ เนี่ยเวียงแหงเวียง Chiang Mai เวียงแหงเวียงหลวงร้อยหกสิบกิโลเลยเหรอ น่าจะใช่ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะเราเช่ามอเตอร์ไซค์จาก เราเช่ามอเตอร์ไซค์จาก Chiang Dao แล้วก็ขับไปเวียงแหงหรือว่าเราจะไปเวียงหลวงไหม ไปไปนอนเวียงหลวงสักคืนเนาะ เออเนี่ย สุดยอด ไปนอนเปียงหลวงสักคืนแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์กลับมาอะไรเงี้ย แต่มันก็ไกลอยู่นะ อ่ะอุ้ยไอติม แต่ว่ากินซาลาเปาไปแล้วสามลูก <laughs> โอ้ยอันนี้คือกิน กินเล่นๆนะกินรองท้องรองท้องสามลูก ถ้ากินให้เต็มน่าจะประมาณสิบลูก อ่าไปแล้วนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศนะดูแบบ แนวทางแล้วกันเนาะมันอาจจะไม่ได้ข้อมูลครบเยอะมากเลยทุกคนเพราะว่าป้ายอะไรมันก็จะไม่ได้ค่อยมีเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับฉะนั้นก็ เนี่ยเราก็พยายามเดินถ่ายแล้วก็เดินอ่านป้ายอะไรที่เขามีบอกไงคิวรถเสมิงใต้เสมิงเหนือมันมีเคยเสมิงใต้กับเสมิงเหนือ เจ๋งมากเลยเสมิงใต้กับเสมิงเหนือ อันนี้บ้านกาด bye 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 ช้างเผือก เวียงกาหลง ไม่เคยไม่เคยไปเลยเวียงป่าเป้าเวียงกาหลง น่าไปเนาะคือน่าไปทุกที่เลย <laughs> เนี่ยนั่งรถไปทุกที่ไปได้ทุกไปไปได้ทุกที่นะแต่ว่าหลังจากที่ไปลงจุดที่เขาปล่อยลงแล้วอะจะไปยังไงต่อเนี่ยแหละก็คือมันก็เลยยากมันก็เลยแบบถ้าการเดินทางอะมันเดินทางไปต่างไปต่างอำเภอได้แต่ว่าพอเราไปถึงต่างอำเภอแล้วการเดินทางต่อจากนั้นน่ะมัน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 จะขาดตอนละ ก็เลยแบบอาจจะต้องเช่ามอเตอร์ไซค์เนาะสำหรับคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ได้ก็เช่ามอเตอร์ไซค์ใครขับไม่ได้ก็ใช้รถสองแถวแล้วก็ค่อยไป เอ่ หาวิธีการเดินทางตาม พื้นที่ที่เราไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่ไปแล้ว นี่ให้ดูบรรยากาศ รถออกเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะถึงกี่โมงรถออกตอนบ่ายสองครึ่งนะครับ น่าจะถึงประมาณบ่ายสามครึ่ง วันนี้เราจะไปนอนที่เอ่อ ที่เดิม <laughs> มากี่ครั้งกี่ครั้งก็นอนนอนที่บ้านของพี่คนนี้แหละแล้วก็ แล้วก็คือจำชื่อพี่เขาไม่ได้แล้วนะ เอ่อ มาบ่อมาบ่อย Chiang Dao แล้วก็มานอนที่นี่แล้วก็เช่ามอเตอร์ไซค์พี่เขานี่แหละก็คือเราทักมาบอกเขาแล้วว่าเราจะเช่ามอเตอร์ไซค์เขาเอ่อไป เที่ยวโอ้โหโอ้โหพะเยาไม่ว่า เสียง อ่า โอ้โห รถเขย่า ตอนนี้ ไปไส้พุงมารวมกันหมดแล้วทุกคน รถรถเขย่าไม่ไหว ตอนนี้ สวนสวนสวนล้านนาเหรอสวนล้านนาหล่อเก้าโอ้เป็นสวนธรรมชาติในถ้ำ Chiang Dao ตรงไปอุ๊ยตรงนี้เขาเริ่มมีเงาะมาขายแล้วนะ เขาเริ่มมีเงาะขายกันเยอะแยะนะ แต่ว่าตอนนี้รถเขย่าไม่ไหว <laughs> ตลกอ่ะ เสียงมันสั่น เสียงสั่นว่าอะไรเพราะว่ารถเขย่าเว้ยเว้ยเว้ย โอ้ มีมังคุดมีเงาะมาขายเต็มเลยเงาะเป็นแบบเป็นพวงๆเป็นพุ่มๆอ่ะ น่ากินเชียว เอ๊ะกำลังเดินทางไป Chiang Dao นะครับ ศูนย์พัฒนากีฬา มณฑลทหารบก โอ้โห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  อุ้ยทุเรียน เริ่มเริ่มวิ่งไวนะ เริ่มออกนอกเมือง ตอนนี้ก็กำลังเดินทางอยู่นะครับทุกคนก็ก็เต้น step เดียวกันนะ <laughs> ทุกคนก็จะเต้น step เดียวกันแบบโยะโยะโยะ ตอนนี้คือเราถือกล้องเราพยายามถือกล้องให้มันนิ่งๆที่สุดนะแต่ว่ามันก็เต้นมันก็เยอะเยอะไปตลอดนะไม่รู้ว่ากันสั่นกล้องจะดีหรือเปล่า <laughs> ถ้าสมมติว่าไม่เห็นการสั่นสะเทือนเลยเนี่ยเซนกันสั่นกล้องแบบ work มากเลย ฝนกำลังจะตกนะทุกคน ดูดิภูเขา โอ้ฝนมาแล้วมืดฟ้ามัวดิน น่าจะไม่ได้ถ่ายแล้วแหละ ฝนตก เดี๋ยวนั่ง นั่งแบบทำเอ่อหน้าหน้าเงาเงา ท่ามกลางสายฝนกัน ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับในการเดินทาง โอ้โหโอ้โหโอ้โหสะเทือนไม่ไหว ฝนมาแล้วทุกคน ตกแรงมาก ดูดิ บรรยากาศอ่ะ เออฝนตกโอ้ลมเย็น โอ้ย ดีนะที่ไม่เช่ามอเตอร์ไซค์ขับมา โอ้โห แรงมาก ไม่ไหวแล้ว ลมแรง อ่า ที่นี่มีแบบร้านกาแฟอะไรเป็น นี่ร้านกาแฟหรือเปล่า อ๋อ คนฐานราบที่เจ็ดนะ โอ้โห กองพลทหารราบที่เจ็ด บนบนเขาบนเขาแดดอย่างแจ่มเลยทุกบนเขาแดดแรงมาก แต่ข้างล่างฝนตก งงมาก ดีมาก เดินทางกันต่อนะฮะ อยู่ที่ตำบลริมเหนือนะครับตอนนี้อยู่ริมเหนือ โอ้วัด โอ้ สวยงาม อุ้ยมีคนมีคนแบบว่าเป็นแบบทัวริงอยู่นะเมื่อกี้นะ มีปิ๊บ มีปิ๊บ กับติดกับมอเตอร์ไซค์สงสัยน่าจะไปเที่ยว Chiang Dao นี่ <laughs> สงสัยน่าจะไปเที่ยว Chiang Dao เหมือนเรา ลาบหนึ่ง เนี่ย บรรยากาศในรถ ผู้คนก็โยกเยกผู้คนก็เป็นลูกชิ้นเด้ง เด้งดีมากเลยด้านใน <laughs> โอ้เนี่ยรถเริ่มวิ่งเร็วแล้วทุกคน โอ้นี่ รถแม่แตง รถสองแถวแม่แตงสีขาวนะครับตอนนี้เรามาถึงแม่แตงแล้วทุกคนใช้เวลาเดินทางประมาณห้าสิบนาทีนะครับจาก ช้างเผือก ถึงแม่แตงแล้ว นี่ตลาดนี้นี่ไงตลาดนี้ที่เรามาซื้อ ขนมซื้อกับข้าวไปกินตอนนั้น แต่ตลาดนี้แหละ ตลาดสด วัดสันป่าสักแม่มาลัย ของกินเยอะอยู่นะเป็นตลาดเล็กๆนะครับแต่ว่าของกินเยอะอยู่ นี่แม่แตงถึงแล้ว ห้าสิบนาที ก็จะถึง <laughs> ตอนนี้เราเข้ามาในเมือง Chiang Dao แล้วนะครับ ด้านหน้าของเรานั้นคือ เขาหลวง Chiang Dao โอ้ โรงเรียน โรงเรียน ศิลวี โอ้โหรถตู้จอดเต็มเลยอะรถโรงเรียน โอ้โห รถรับส่งนักเรียน เยอะมาก โอ้ดูเขาหลวงดูเขาหลวง เขาหลวง Chiang Dao ถ้ำ Chiang Dao อีกห้ากิโล จะถึงแล้วทุกคน ที่ว่าการอำเภอ Chiang Dao นี่ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว โอ้นี่ คือเชียงเขา Chiang Dao ก็สูงมากสูงแบบสูงมาก นี่ปกติเราจะลงแถวนี้แหละเนี่ยเนี่ยลงตรงนี้เลยสหพันธ์ แล้วก็ไปเอารถ เนี่ยตรงนี้ก็เคยนอนแหละ ด้านในเป็นตลาดนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะไปลงตรงบขส ของ Chiang Dao เลย เดี๋ยวเราจะไปพักรถตรงนั้นแป๊บหนึ่ง นั่ง นั่งดูบรรยากาศไป อีกนิดหนึ่งก็โอ้ ก็ไกลอยู่ด้วยล่ะ วิเราเดินย้อนกลับมาก็ไกลอยู่นะ <laughs> เอ้าเอ้าไกลอยู่นะเนี่ย ที่แรกคิดว่าเออไม่ไกลไม่ไกลเดินได้อุ๊ยทุเรียน นี่ซื้อทุเรียนไปกินเลยจบๆซอยนี้ซอยนี้จะไป Chiang Dao โอ้ไกลอยู่นะ เดินไปอ่ะ มีตลาดนัด Chiang Dao ตอนนี้เรามาถึงเรียบร้อยนะครับที่ สถานีขนส่งของจังอำเภอ Chiang Dao นะฮะก็คือเรามาด้วยรถ นี่เลย Chiang Mai ท่าตอนนะก็จะเริ่มจาก Chiang Mai บขสหนึ่งนะครับช้างเผือกแล้วก็ Chiang Dao นะครับอันนี้ที่สองจุดที่สองเดี๋ยวไปชัยปราการอำเภอชัยปราการอีกอำเภอฝางอำเภอแม่อายแล้วก็อำเภอท่าตอนนะครับก็จะจบนะครับอันนี้ก็ เขาบอกว่าขึ้นไปที่ฝางนะครับแล้วก็เที่ยวล่อง Chiang Mai เพราะว่า ฝางมันจะสูง เดี๋ยวให้ เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศเนาะ นี่เลยอันนี้คือเป็นบขส ที่จอดหรือว่าที่จอดรถ Chiang Dao นะฮะ ก็คือ ด้านด้านหลังมีห้องน้ำ ถ้าใครแบบ จะเข้าห้องน้ำหรือว่าจะกินอะไรก็มีด้านนู้นจะเป็นแบบที่ซื้อตั๋ว ก็ประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่ จุดเราต้องเดินย้อนกลับไป อันนี้คือเป็นแบบจุด บรรยากาศต่างๆนานา ของ แต่ว่า จริงๆอ่ะเขามีรถตู้นะเขามีรถตู้ด้วยแต่ว่าแบบตอนที่เรามามันไม่มีรถตู้มามันไม่เห็น ก็เลยมารถอันนี้ แต่ก็เดินได้สบายๆไม่ได้มีปัญหาอะไร เนี่ยก็คือแบบ เวลามาเขาก็จะมาจอดตรงนี้ก่อนเราก็สามารถที่จะไปเข้าห้องน้ำเขาก็จะจอดให้เข้าห้องน้ำมาแล้วก็ขึ้นรถต่อเพื่อที่จะไปชัยปราการ เนี่ยตอนนั้นเราก็ขับไปเล่นชัยปราการแล้วก็แบบขับไปดูบรรยากาศเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเวลาเราก็จะพาขับไปเดินเล่นอะไรอย่างงี้ด้วยนะขับไปเล่นอยู่นะ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบไป เดี๋ยวเดินไปทางนี้เดินไปทางนี้ เดินไปดูเนี่ยนี้สิว่ามีอะไรบ้างอันนี้มีของกิน นี่ที่จอดรถ อ๋อยันยน Chiang Mai นี่อันนี้ รถนะก็จะเป็น feel แบบนี้ เดี๋ยวขอเดิน เดินดูสิ ติดต่อสอบถาม อืม เนี่ยหมดแล้ว เฮ้ยมันมีอย่างนั้นด้วยเหรอ <laughs> มันมีรถเล็กอย่างนั้นด้วยเหรอ น่ะเห็นนะ Chiang Mai Chiang Dao ชัยปราการฝางท่าตอน นี่นะครับโอ้โหแล้วคือตอนมาแดดแรงมากอยู่ตรงนั้นน่ะแดดเผามาก แล้วก็อยู่ใน Chiang Mai พอแบบใน Chiang Mai เสร็จปุ๊บออกมาอีกนิดนึงก็คือฝนตกหนักมากพอมาถึง Chiang Dao ปุ๊บร้อนมากทุกคนดูดิ ดูบรรยากาศดิ แดดไปเดี๋ยวขอตัว ไปที่พักแล้วก็ไปแบบพักผ่อนก่อนเนาะ นู่นของเราต้องไปตรงนู้น